สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ ผมจะมา อธิบาย การต่อ timer นะครับ ตัวตั้งเวลา 16 โปรแกรมนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว220 โวลต์นะครับ พอดีผมสั่งตัวเป็นตัว 24 โวลต์ แต่ว่าทางร้านส่งมาเป็น 220 โวลต์นะครับ แต่ว่าจริงๆผมจะใช้เป็น 24 โวลต์นะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์ ก็ไม่อยากส่งกลับคืนนะครับ เสียเวลา ก็เลย มาทำการแปลนะครับ แล้วก็ ถ่ายคลิปให้ เพื่อนๆได้ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ จริงๆตัวนี้มันมีขายทั้ง 12 โวลต์ 24 โวลต์ 220 โวลต์ 48 โวลต์ แต่ว่าราคามันจะต่างกันนะครับ ตัว 200 200 เนี่ย 220 โวลต์นะครับ ราคามันจะถูกกว่าเยอะ ประมาณ101นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมมาดูวงจรมันแล้ว รีเลย์มันเป็นระบบ48 โวลต์นะครับ จริงๆผมจะใช้เป็น รีเลย์นอกอยู่แล้วนะครับ ตัว 24 โวลต์เป็นรีเลย์นอกนะครับ จะใช้เป็นตัวกระแสสูงหน่อยทนกระแสได้สูงหน่อย ก็จะเอาไปใช้เป็นตัวตัดต่อปั๊มน้ำนะครับ ก็ตอนแรกคิดไว้ว่าจะเอาตัว จะจ้ำไฟ จากเอาพุตของตัว timer นะครับก็เข้า รีเลย์แล้วก็เอารีเลย์ไปสั่งงาน ตัวปั๊มน้ำอีกทีหนึ่งแต่ว่าตัวเนี้ย มันได้ไอตัว timer มาเป็นระบบ220 โวลต์ ก็เลยมาทำการแปลนะครับ แล้วก็ ถือโอกาสได้ถ่าย คลิปให้ เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ เผื่อท่านไหนอยาก จะแปลนะครับ ก็ทำได้เช่นกัน ก็ตัวเนี้ยผมไม่ใส่รีเลย์ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แปลงแล้ว ตัวรีเลย์เดิมผม โอเค ปิดไฟก่อนนะครับ <coughs> ตัวรีเลย์เดิมผมถอดออกเลยนะครับ ตัวเดิมมันเป็น 48 โวลต์อยู่แล้ว โอเค ตัวเนี้ยไฟเข้า 220 โวลต์ สองขานี้นะครับ แล้วก็แปลงไฟมาเป็น 48 โวลต์นะครับ ก็ผ่านตัว R ผ่าน อะไรลดไฟไปนะครับ แล้วก็เป็น 48 โวลต์เอาไว้ไปขับรีเลย์นะครับ ก็ไว้ไปขับรีเลย์ตรงนี้นะครับ ขารีเลย์ แล้วก็ ลดไฟมา ที่ 12 โวลต์นะครับ ตรงนี้ เราใช้ตัวน่าจะเป็นซีเนอร์นะครับ ตัวนี้ เพื่อคุมไฟให้ได้ 12 โวลต์ ก็เอาไปเลี้ยงพวก วงจรทรานซิสเตอร์พวกอะไรนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จแบต แล้วก็บอร์ด control นะครับ มาดูวิธีการแปลงนะครับ ตัวนี้นะครับเอา จ้ำหนึ่งที่นะครับ จะจ้ำตรงนี้นะครับ จ้ำตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็น R มี2ตัวนะครับ R 1 เมกนะครับ 1 เมกหรือ 10 เมกนี่แหละครับ มองไม่ค่อยเห็น น่าจะ 10เอาชัวร์ๆเดี๋ยววัดดู เป็น1 เมกนะครับ ถอดออกแล้วก็ จ้ำไปเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ R ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง ให้ดูสิ R ตรงนี้นะครับ 4.7K นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น 1 ประมาณ 1.2 1.2K นะครับ 1. ไม่ใช่ 1.2 ประมาณ 1.3 ถึง 1.5 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ R ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้ ตามสเปคนี้นะครับ เปลี่ยนตามสเปคนี้คือต้อง ตรงนี้ต้องจ่ายเป็นไฟ 24 โวลต์นะครับ ถึงจะใส่ R ค่านี้นะครับ ก็ถ้าเป็นไฟ ถ้าจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับ ตรงนี้ก็จ้ำไปเลยนะครับ จ้ำไปเลย แล้วก็ถอดตัว Zener ออกนะครับ โอเค ตัว R ตรงนี้นะครับ ก็จ้ำไปเลย ถ้าใส่ไฟ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัว Zener ก็ ถอดออก ก็ตรงนี้ก็จะได้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ตัวรีเลย์ก็ใช้เป็น รีเลย์เป็นระบบ ตัว DC 12 โวลต์นะครับ ถ้าเป็น 24 โวลต์เหมือนของผมนะครับ ก็คือ ก็จ้ำแค่ตรงนี้ แล้วก็ตัว R ก็ใส่เป็น 1.2K ถึง 1.5K นะครับ ถ้าค่านี้ใส่ไปแล้วมันจะได้ประมาณ 12 โวลต์นะครับ 12 R ตัวนี้ ผมจ่ายไฟ 24 ไปนะครับ ตรงนี้มันได้ประมาณ 12.1 โวลต์นะครับ นี่ตัว C ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็น 23 กว่านะครับ แล้วก็ ตัวตรงขั้วรีเลย์ครับ ผมก็เอา จ้ำ มาที่ขั้วนอกนะครับ เอาไว้ขันน็อตง่ายๆนะครับ ออกไปข้างนอก ก็จริงๆไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้หลักการแค่ว่า วงจรเขาอ่ะ ก็จริงๆมันใช้ไฟ 12 โวลต์ ต้องการไฟที่ 12 โวลต์ที่ตัว C ตัวเนี้ย แล้วก็ ไฟรีเลย์ก็ตามโวลต์ที่ป้อนมานะครับ ถ้าใช้ 12 ก็เป็นรีเลย์ 12 ใช้ 24 ก็เป็นรีเลย์ 24 นะครับ แล้วก็ตัว เนี่ยตัวไฟตรง Zener นะครับ ไฟ Zener ตรงตัวจัมตัว R ตรงนี้นะครับ ก็จัมค่า R ให้ได้ไฟตามที่เราใช้นะครับ คือไฟตรงตัว 12 โวลต์เนี่ย เราจะจ่ายไฟมาแค่ไหนก็ตาม เราก็ปรับลด ค่าตัว R นะครับ ให้ตรงนี้ได้ไฟ 12 โวลต์ ตามสเปคเดิมของเขานะครับ ก็เพียงแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลา ส่งเคลม หรือว่าซื้อใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ปุ่มนี้ปุ่ม สีแดงเนี่ยเป็นปุ่ม auto กับปุ่ม manual นะครับ โอเค ถ้าสังเกตที่รีเลย์นะครับ ตัวฝั่งนี้นะ ก็จะมีไฟติดนะครับ on ก็ตัว timer ตัวนี้ตั้งเวลาเปิดปิดได้ 16 โปรแกรมนะครับ ตั้งความละเอียดเป็นนาทีเลยนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่นะครับ 16 โปรแกรมก็คือ ทั้ง on ทั้ง off นะครับ ก็ถ้านับเป็น เรียกว่าอะไร on off เนี่ยครับ ก็เป็นการสั่งงาน32 ครั้งนะครับ คือสั่งเปิด 16 สั่งปิด 16 นะครับ ก็สะดวกดีครับใช้งานง่ายก็พอตัวใช้งานก็โอเคอยู่ ก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ 12 โวลต์ 24 48 220 ก็แล้วแต่การใช้งานเลย รีเลย์เขาก็ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเป็นใน รุ่นไหนไม่รู้ เป็นรีเลย์แบบ <coughs> ธรรมดาเลยนะครับตัวนั้น ตอนนี้ 30 แอมป์เลย ก็ใช้งานไฟ ทั่วไปก็น่าจะได้ เปิดปิดอุปกรณ์ทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะเอาไป เปิดปิดปั๊มน้ำนะ ก็เสริมรีเลย์ ให้กระแสมันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ตามสเปคเขาบอกว่า ตัว ถ่าน มีถ่านประหยัดในตัวใช่ไหม เพราะว่าอยู่ได้ถึง 60 วันนะครับ แล้วก็ถ้าไฟดับก็ไม่ต้องตั้งโปรแกรมใหม่ ตัวนี้ ดูเทียบกันนะ ตัวเดิมๆนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ตัว R กับ จัมตัว R ตัวหนึ่งแล้วก็ขารีเลย์ก็ดึงออกไปใช้ข้างนอกนะ ก็ขาไฟก็ต่อที่เดิม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการ ต่อไฟนะครับการต่อไฟ ตัว timer นะครับ จากตัวเป็น จากตัว แปลงจากตัว 220 โวลต์ให้ต่อไฟ 24 โวลต์ได้นะครับ ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆหรือว่ามีอะไรแปลกๆก็จะมาถ่ายคลิปลงให้ชมกันดีนะครับ สำหรับท่านที่ ทราบอยู่แล้วหรือว่ารู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ ไปให้สำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าศึกษาหรือว่ายังไม่เคยต่อนะครับก็ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ